รถที่เต็นท์ zunnauto เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่นะคะออกออกรถแบบไม่ยุ่งยากแล้วก็ง่ายอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เออการบริการเป็นไงบ้างคะ
อ่าที่นี่ก็บริการดีอยู่นะ แล้วก็ละเอียดพอสมควร แล้วก็สามารถแบบเช็คได้ตลอดเลยว่ารถเป็นอะไรนู่นนี่นั่นสามารถตอบคำถามอะไรที่เราอยากรู้ได้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับแหววนะคะ จากร้าน zunnauto ค่ะ วันนี้นะคะแหววมาส่งมอบรถให้กับคุณพี่นัทนะคะ อยากจะสอบถามพี่นัทว่าออกรถที่เต็นท์ zunnauto เอกสารยุ่งยากไหมคะ
ไม่นะคะออกออกรถแบบไม่ยุ่งยากแล้วก็ง่ายอยู่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็เออการบริการเป็นไงบ้างคะ
อ่าที่นี่ก็บริการดีอยู่นะ แล้วก็ละเอียดพอสมควร แล้วก็สามารถแบบเช็คได้ตลอดเลยว่ารถเป็นอะไรนู่นนี่นั่นสามารถตอบคำถามอะไรที่เราอยากรู้ได้ค่ะ
อยากจะฝากอยากจะฝากให้กับคนที่สนใจซื้อรถมือสองไหมคะ
อ่าถ้าใครสนใจก็สามารถมาดูได้ก่อนนะคะ จริง ๆ เราสามารถตัดสินใจเลือกได้ทุกเต็นท์เลยที่นี่เขาก็ไม่ได้บังคับว่าเออเรามาดูแล้วเราต้องซื้อเลยนะเขาก็สามารถสอบถามปีอะไรโดยที่เขาแบบไม่ได้รำคาญหรืออะไรเนี่ยเราก็สามารถมาดูได้เลย
ค่ะ
ถ้าเราชอบ
ค่ะ ค่ะคิดอยากจะออกรถนะคะ คิดถึง zunnauto นะคะ ร้านเปิดทำการมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้วนะคะ คัดรถสวยค่ะ ประกันซ่อมค่ะ พร้อมขับนะคะ ซื้อรถเหมือนมีอู่เป็นของตัวเองเลยนะคะ ตรวจเช็ครถฟรีตลอดอายุการใช้งานให้เลยค่ะ วันนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่มีเครดิตนะคะ มาหาเราที่แรกค่ะ ได้รถใช้แน่นอนเลยนะคะ วันนี้แหววแล้วก็พี่นัทนะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ